สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ พี่น้อง <laughs> สวัสดีวันจันทร์เนาะค่ะเนาะอีนางก็เรียนออนไลน์เพิ่งเสร็จค่ะมื้อนี้เรียนออนไลน์เนาะค่ะบ่ได้ไปโรงเรียนเรียนออนไลน์2ชั่วโมง เดี๋ยวสิมาต้มมาม่าค่ะเพิ่งเรียนเสร็จเรียนออนไลน์เสร็จตะกี้นี่สิต้มมาม่ากินกินแล้วก็สิออกไปซอยพ่อใหญ่ตัดฟืน พ่อใหญ่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยเรียนออนไลน์มื้อนี้ปวดหัวค่ะ พี่น้องค่ะ คือเขาให้เฮาฟังเหมือนว่าเบิ่งข่าวน่ะ ข่าว ประมาณนาทีนาทีครึ่ง2 นาทีจั่งซี้ค่ะ ให้ฟังรอบเดียว ให้เบิ่งแล้วก็ให้ฟังรอบเดียว เพราะนั้นอาจารย์ครูก็จะมาถามว่าในข่าวมันเกิดอิหยังขึ้นแหน่ มีเรื่องราวอิหยังแหน่ เขาเฮ็ดอิหยัง แล้วก็เขาพูดอิหยังเขาก็จะมีคำถามอีนางตอบบ่ได้เลยพี่น้อง ตอบบ่ได้เลยเพราะว่าฟังแค่ฟังแล้วก็เบิ่งแค่รอบเดียวอีนางเบิ่งแล้วก็จับใจความบ่ได้เอ้ยอีนางจับใจความได้อยู่แต่ว่าอีนางตอบบ่ได้ อีนางยังฟังแบบว่ายังฟังยังบ่เข้าใจยังฟังยังบ่รู้เรื่องอีนางต้องฟังแล้วก็เบิ่งหลายๆรอบเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางบ่ได้เลยปวดหัวแบบ อีนางรู้สึกว่ากดดันมากพี่น้องเดี๋ยวอีนางสิมากินมาม่า ได้มาจากร้านไทย โอ้ยรู้สึกกดดันกดดันแรงพี่น้องคะอันนี้รสอิหยังวะเนี่ย อันนี้มีสองห่อเดี๋ยวเอาไว้เฮ็ดถ้าต้มเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกิน อีนางสิกินรสไก่ค่ะ เดี๋ยวสิกินมาม่ากินแล้วแล้วก็สิออกไปแต่งตัวออกไปซอยพ่อใหญ่ตัดฟืนพี่น้อง มาม่ารสไก่นี่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตมันเป็นมาม่าไทยเด้พี่น้อง มาม่าไทย เป็นมาม่าไทยเขาเอามาขายซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเอามาขายเนาะค่ะ จะมีรสไก่รสไก่แล้วก็รสเนื้อรสไก่รสนี่แซ่บเด้พี่น้องเข้มข้นเข้มเข้มดี เนี่ย นางจะมาต้มห่อหนึ่งนี่มามีเขียนภาษาไทย มาม่านี่อีนางตอนแรกอีนางปักก่อนหน้านี้บ่มีขายก่อนหน้านี้อีนางจะซื้อมาม่าของอยู่นี่เส้นมันจะใหญ่กว่าแล้วก็แข็งกว่าต้องต้ม ต้องใส่น้ำหม้อต้มเปิดไฟเอาเส้นถึงจะนุ่มเนาะค่ะเนาะบ่สามารถ ต้มน้ำใส่กาน้ำแล้วก็มาเทใส่ในถ้วยเอามาม่าใส่บ่สุกเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้อีนางไปเห็นมาเขาเพิ่งเอามาขายโอ้ยอีนางเห็นอีนางก็มองเออมันคือมาม่าไทยแถวว่าพอเปิดเบิ่ง พอเห็นว่ามันมีภาษาไทยเขียนเอาแม่นโลดอีนางก็เหมาสี่ห้าแพ็คเลยพี่น้องแพ็คหนึ่งนี่จะมีอยู่ประมาณห้าซองแพ็คละ24เนี่ยแพ็คหนึ่งอะ24โคนก็ตกซองละประมาณ4โคนกว่าบาท เอ้ย4โคนกว่าบาท4โคนกว่าค่ะ ตกซองละ4โคนกว่าก็โอเคอยู่ก็ พอๆกันกับมาม่าไทยที่ว่าขายในร้านไทยเลยล่ะพี่น้องแต่มาม่าไทยที่ขายในร้านไทยก็จะมี5โคน5โคน90 6โคน7โคนจั่งซี้แล้วแต่ ยี่ห้อแล้วแต่รสชาติเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็พอได้กินอยู่บางร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ต Rema 1000 Rema 1000ค่ะจะขายซองละ19โคน19 20โคนห่อไอ้แพ็คหนึ่งแพ็ค เว้าติดอ่างแพ็คหนึ่งแบบเนี้ยพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว มาต้มมาม่าก่อน บ่ต้องอิหยังหลายใหญ่ห่างพี่น้องเมื่อไอหิมะมีหิมะอยู่เมื่อวานนี่ฝนตกบ่มีหิมะสงสัยมีหิมะตกเมื่อคืนนี่ค่ะ หิมะเต็มเลย แต่ว่าบ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้องก็เบิ่งออกไปก็พอเบิ่งขาวๆอยู่นะเดี๋ยวนั่งกินแล้วกินแล้วแล้วก็สิออกไปซอยพ่อใหญ่คันว่าบ่กินแล้วบ่ไหวค่ะร่างกายบ่มีแฮง กินสักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะกินหน่อยเดี๋ยวปกติกินมาม่าสองห่อค่ะแต่อันนี้กินแค่รองท้องซื่อเนาะ <laughs> ไม่ได้กินแค่รองท้อง ใส่ผักใส่พริกค่ะพี่น้องปรุงเครื่องแค่นั้นก็พอแล้วก็กินแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะปวดหัวพี่น้องค่ะ อีนางเพิ่งแล้วก็เพิ่งส่งเงินไปให้แม่ไปซื้อทีวีเพราะว่าทีวีบ้านอีนางมันเก่าเนาะบ้านหลังเก่าบ้านอยู่โคราชนะมันบ่ค่อยมีคนอยู่จะมีก็แต่ตากับลุงจังซี่นะก็ใส่เครื่องเก่าๆมันก็เครื่องคือเครื่องเก่าเครื่องใหญ่น่ะพี่น้องมีตูดอันใหญ่ๆน่ะพี่น้องนึกออกปะทีวีเครื่องเก่าสมัยเก่าสมัยก่อนน่ะแล้วทีวีบางที่ เสียงบ่มีจังซี้เสียงขาดอีนางก็เอาไปซ่อมแล้วรอบหนึ่งก็เสียค่าซ่อมแพงอยู่ขนาดทีวีเก่าเด้เสียค่าซ่อมแพงอยู่แล้วก็พอมารอบนี้ก็สองสีพี่น้องบางทีก็ภาพขาวดำเสียงก็บ่มีอีนางก็เลยตัดสินใจเงินก็บ่ค่อยมีดอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่บ้านน่ะเนาะคันว่าบ่มีทีวีเบิ่งมันก็สิเหงาอะนะพี่น้องอีนางก็เออก็ซื้อบ่เป็นหยังดอกอีนางก็ส่งเงินไป อีนางตั้งงบไว้5,000พี่น้องค่ะอีนางตั้งงบไว้5,000 5,000 บาทอีนางก็บอกปรึกษากันกับน้องสาวอยู่กรุงเทพน้องสาวบอกว่าเดี๋ยวสิสั่งใน Shopee ให้32 นิ้วพี่น้อง32 นิ้วมันราคา4,400 4,400นี่แหละแล้วก็เสียค่าส่งนิดๆหน่อยๆค่ะก็พอเขาส่งมาให้ก็เอาแบบว่ามาเก็บเงินปลายทางเนาะค่ะเพราะว่าอีนางก็ย้านแบบว่าเขาหลอกเขาอย่างนั้นนะย้านเสียเงินฟรีอีนางก็เลยเอาแบบว่าเก็บเงินปลายทางก็ตัดตกลงตัดสินใจอีหยังแล้วที่นี่นะแต่ว่าจะต้องเอามาจูนเองอีหยังเองอะนะพี่น้องที่นี่อีนางบอกแม่อีนางแม่ก็บอกว่าเราจูนบ่เป็น เราจูนบ่เป็นก็ว่าสิหาจ้างคนมาจงมาจูนให้ที่นี่อีนางก็เลยคิดเป็นห่วงเดี๋ยวประเทศนี้คิดเป็นห่วงแม่ย่านแม่เฮ็ดบ่เป็นก็เลยไปสั่งแถวบ้านก็เลยยก ให้น้องสาวยกเลิกใน Shopee ก็เลยไปสั่งแถวบ้านให้แม่ที่นี่ก็อีนางมีงบ5,000เนาะค่ะเนาะ มันจะได้อยู่24 นิ้วประมาณ3,000 3,200 24 นิ้วประมาณ3,200เอ้ยบ่แม่น อีนางเอา24 นิ้วประมาณ4,000เออ24 นิ้ว4,000 บาทถ้วน เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาไปส่งให้ฟรีแล้วก็จูนให้จังซั่นจังซี้แต่ว่าตามปกติแล้วร้านขายทีวีน่ะเขาต้องจูนให้ลูกค้าแม่นบ่ล่ะ คันว่าอยู่แถวบ้านก็ต้องมีแบบว่าบริการส่งเซิงอิหยังให้แหน่แล้วก็จูนให้ลูกค้าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าเออเออเดี๋ยวจะส่งให้ฟรีจูนให้ฟรีบ่คิดเงินเพิ่มอิหยังประมาณนี้ก็โอเคอยู่ แล้วบัดทีนี้อีนางก็ส่งเงินไปให้แม่5,000เนาะส่งเงินไปให้แม่พันอีนางตื่นมาตอนเช้านี่ แม่โทรแม่ส่งมาบอกว่าแม่ยกเลิก แม่ยกเลิกทีวี24นิ้วอีกร้านหนึ่งแล้วก็ไปซื้ออีกร้านหนึ่ง32 นิ้ว6,000ว่าซั่นเพิ่มเงิน1,000พี่น้องจากงบ5,000เพิ่มเงิน1,000โอ้ยนางเครียดเลย <laughs> ขนาดตั้งงบไว้5,000เด้นางก็เงินก็เอาไว้เก็บส่งไว้ให้แม่เป็นรายเดือนเนาะเพราะว่าอีนางก็ยังบ่ทันได้มีเงินเฮ็ดน่ะนางเงินก็บ่ค่อยจะมีดอกพี่น้องค่ะ แต่ก็เป็นห่วงเนาะก็อยากให้มีทีวีเบิ่งย้านงงย้านเหงาอะนะพี่น้องไหนๆก็เออซื้อแล้วก็บ่เป็นหยังดอก แต่บัดที่นี่ก็มาเสียดายว่าน้องสาวบัดที่นี้เสียดาย32นิ้ว4,000น่ะมันก็บ่ได้ต่างอิหยังกันดอก4,000ที่สั่งใน Shopee 32นิ้ว4,400กับไปซื้ออยู่ร้านน่ะ32นิ้ว6,000 <laughs> พี่น้องอีหลีเด้อพี่น้องคันว่าผู้ใดขาลงคันว่าผู้ใดที่บ่มี อยากได้หยังมันก็บ่มีอีหลีเด้ขนาดเงินซื้อทีวีก็ยังจะบ่มีเด้ก็ต้องเก็บเงินไว้ให้ส่งทางบ้านย้านแม่ย้านจะบ่ส่งย้านจะมีส่งบ่พอย้านจะแบบว่าย้านเงินเบิดก่อนที่เจ้าของที่โตหนูเองเนี่ยจะได้เฮ็ดงาน เอ้ยบางเวลามันบ่มีก็คือบ่มีอีหลีเด้พี่น้องก็ยังมาคิดว่าโอ้กูคือมาทุกข์มายากแท้น้อนี่เนาะขนาดได้ผัวฝรั่งมาอยู่เมืองนอกแล้วมาอยู่เมืองนอกเหรอยังบ่สำบายอยู่แต่ละอย่างโอ้ยจะซื้ออิหยังที่เฮ็ดหยังที่ขนาดเงินซ่อมมอไซค์มอไซค์ซูโม่เอ็กของอีนางนะซื้อตั้งแต่อายุ20 ปี เชื่อบ่ว่ารถคันนี้จะว่าบ่ถูกดวงชะตากับรถคันนี้ก็อีหลีเด้คันว่าซื้อรถออกรถอิหยังก็แล้วแต่คันว่าบ่เบิ่งดวงว่าเจ้าของถูกกับสีอิหยังนี่อีหลีเด้อันนี้อีนางเชื่อแล้วพี่น้อง อันนี้อีนางตอนแรกอีนางที่ไปเบิ่งอ่ะ ก็คือรถมอไซค์อ่ะในสายตาของคนเฮาก็เห็นว่ามันเป็นสีเขียวอ่อน เห็นว่ามันเป็นสีเขียวอ่อนซูโม่เอ็กสีเขียวอ่อน แต่ว่าในใบที่เฮาซื้อน่ะมันเขียนว่าสีหยังบ่สีเหลืองดำอีนางก็งงมันสีเหลืองดำตรงไหนนี่มันสีเขียวอ่อนชัดๆไปถามผู้ใดผู้ใดก็ว่าสีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนพี่น้อง ตั้งแต่ออกมาอีนางตั้งแต่ออกรถคันนี้มาอีนางขี่ได้แค่บ่เท่าใดคนอื่นเอาไปขี่พังพังเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวพังเดี๋ยวซ่อมแล้วก็ผัวก็เอาไปลักขายจนอีนางไปเอาเงินไปไถ่ออกมาผัวเก่านะผัวคนไทยนะเพราะว่าตอนที่อีนางเลิกกับผัวคนไทยแล้วตัดสินใจขึ้นมาเฮ็ดงานพัทยารถอยู่กับมันเนาะเพราะว่าอีนางบ่มีปัญญาเอารถมานำรถจากรถอยู่สุรินทร์โตมันก็อยู่สุรินทร์เพราะว่าอีนางเลิกตอนที่เลิกกันนะตอนนั้นอยู่พากันอยู่สุรินทร์ไปเฮ็ดงานอยู่สุรินทร์อีนางก็ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า นั่งรถจากสุรินทร์ขึ้นกรุงเทพจากกรุงเทพต่อเข้าพัทยาเลยรถเลิศก็บ่เอามา เอามานำบ่ได้บ่ถนัดขี่จากสุรินทร์มาโคราชเว้ยพี่น้อง เออ ก็เลยว่าเออเอาไว้นั่นก่อนบัดทีนี้มันก็เอาลักกลับไปขายบัดทีนี้ขายแล้วมันก็หนีไปไสบ่รู้อีนางก็ไปตามเอาคืนเอารถคืนมาไปถ่ายรถคืนมาให้น้องสาวไปเอา แล้วก็เอามาซ่อมซ่อมหลายต่อหลายเทื่อพี่น้องซ่อมหลายซ่อมหลายรอบมากเลยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง แต่ว่าคันว่าสภาพเบิ่งภายนอกรถมันยังโอเคอยู่เด้แต่ว่าภายในมันบ่อันนี้แล้วเนาะค่ะเพราะว่าตอนอยู่แล้วก็ตอนอยู่กับ บ้านผัวเก่านะตอนอยู่กรุงเทพนะ คนอยู่บ้านผัวเก่าพากันเอาไปใช้ขี่แบบโอ้ยขี่ตะบื้อตะบันขี่บ่พักบ่ผ่อนขี่บ่ซ่อมบ่เสริมขี่บ่ถ่ายแน่ขี่บ่ถ่ายน้ำมันเครื่อง โอ้ยอีนางก็ อีหลีเนี่ยเป็นรถคันแรกที่อีนางออก เป็นรถคันแรกที่อีนางออกแล้วก็เป็นอิหยังที่ บ่ดีเลยพี่น้องเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังรถก็บ่ค่อยได้อยู่กับเจ้าของ แต่ว่า แล้วก็รถคันนี้พ่อใหญ่นะพ่อใหญ่ฝรั่งเป็นคนจ่ายเงิน โปะค่างวดโปะหนี้ให้ พออีนางออกรถมาช่วงนั้นก็มีปัญหาเนาะก็บ่มีเงินก็บ่มีงาน ค่าส่งเขาก็จะมายึดเขาก็ตามเขาจะมายึดนู่นยึดนี่ พ่อใหญ่ก็ ควักเงินให้53,000 53,000เพื่อที่จะเอาไปโปะรถมอไซค์เบิดเลย เนาะค่ะ ครับ มีประวัติหลายอย่างพี่น้องรถมอไซค์คันนี้ทุกมื้อนี้ก็ยังพังอยู่เด้ พังขนาดรถมอไซค์ยังบ่มีเงินสิซ่อมอะพี่น้อง โอ้ยมาทุกข์มายากคักแท้ชีวิตเนี่ย เดี๋ยวนั่งย่างไปเลาะๆกินเสร็จแล้วจะย่างไปซอยพ่อใหญ่ นี่แหละพี่น้อง ถึงได้บอกไงว่าชีวิตอยู่เมืองไทย หาเช้ากินค่ำหาให้ตายก็บ่มีสำหรับคนที่บ่มีความรู้ บ่มีความรู้ พ่อแม่บ่ได้หาไว้ให้บ่มีทรัพย์สมบัติอิหยังไว้ให้เลยสักอย่าง แล้วก็เรียนก็บ่จบเฮ็ดได้ก็แค่ทำความสะอาด ขายของมื้อมื้อหนึ่งมันสิได้เท่าใดเดือนหนึ่งได้มาก็น่าจะค่าเช่าค่ากินค่าหยัง ไหนคนทางบ้านก็ต้องเลี้ยงต้องดูแม่นบ่ล่ะ คันว่ามื้อใดเราอยากกินหมูกระทะมันก็ต้องมีอะเนาะเราคนไทยเนาะอาหารไทยหมูกระทะส้มตำก็ต้องมีแม่นบ่ล่ะ มาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ยังบ่ได้สบายแล้วก็ บ่ได้อย่างที่เราหวังที่เราคิดก็ ผิดหวังอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่า เราตั้งเป้าหมายไว้หลายนะพี่น้องนึกออกบ่ ก่อนที่อีนางจะมาอยู่เมืองนอกนี่อีนางตั้งเป้าหมายไว้สวยหรูเลยแต่พอมาใช้ชีวิตอยู่จริงๆแล้วอ๋อมันบ่แม่นอย่างที่เราฝันเอาไว้ แต่มันก็บ่ได้ลำบากอิหยังมากมายเนาะค่ะ มันขึ้นอยู่กับการที่เราวางตัว ผักที่นางซื้อถุงสุ่มมามื้อนั้น เท่ากับว่าได้มาฟรีแหละพี่น้องเขาเอาไปลดราคาแล้วได้50%เขายังขายบ่ได้เขาก็เลยเอามาใส่เป็นถุงสุ่ม บางคนคอมเมนต์มาว่า พี่อยู่ไอ้นอร์เวย์มาตั้งแต่โดนพี่ก็ยังบ่ฮู้จักถุงสุ่มเลย <laughs> พี่น้อง มันมีค่ะ ถุงสุ่มอีนางเอิ้นมัน อีนางบ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าถุงอิหยังแต่ว่าอีนางเอิ้นถุงสุ่มนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า ถุงหนึ่งเขาจะใส่เป็นถุงกระดาษ เขาจะเอาของที่เขาโละออกหรือว่าเขาเอามาลดราคาแล้วเขายังขายบ่ได้แต่ว่ามันยังบ่แม่นของที่เบิดอายุนะ อีนางต้องบอกเป็นว่ามันบ่แม่นของที่เบิดอายุเพราะว่าของถ้าคันว่าของที่มันเน่ามันเสียทางซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นี่เขาจะเอาถิ่มอยู่แล้วเขาจะบ่เอามาขายให้ลูกค้า แต่ของที่เขาเอามาใส่ถุงสุ่มนี่ก็คือของที่เขาเอามาลดราคาแล้ว เอามาลดราคาแล้วเขายังขายบ่ได้ในมื้อนั้นเขาก็เลย พอมื้อนั้นก่อนที่เขาจะปิดร้านเขาก็เลยจัดเป็นถุงสุ่ม ถุงหนึ่งเนี่ยเฮาบ่สามารถรู้ได้ว่า ลูกค้าบ่สามารถรู้ได้ว่าในถุงนั้นมันมีอิหยังแหน่มันจะมีจักอย่างมันจะมีอิหยังแหน่บ่รู้เขาจะขายแค่ถุงละ39โครนต่อถุง39โครนต่อถุงให้ลูกค้าเข้าไปซื้อในแอปแอปหนึ่งอีนางก็จำบ่ได้ว่าแอปอิหยังเนาะค่ะเนาะเข้าไปซื้อในแอปแล้วก็ระบุ ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จังซี้นะพี่น้อง พอลูกค้าเข้าไปซื้อปุ๊บเขาจะมีเวลากำหนดให้ซื้อว่าถึงเวลาจักโมงจักโมงอย่างบ้านอีนางนี่เขาจะให้ซื้อถึงเวลา4โมงแลง4โมงแลงพออีกประมาณครึ่งชั่วโมงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตจะปิดประมาณครึ่งชั่วโมงให้ลูกค้าไปเอาให้ลูกค้าเอาโทรศัพท์โชว์ที่ว่า ลูกค้าซื้อให้ไปโชว์ให้พนักงานเบิ่งพนักงานเขาก็จะถือถุงออกมาให้ มันก็จะเป็นถุงสุ่มเฮาก็จะมาเบิ่งอยู่บ้านเนาะว่ามันมีอิหยังแหน่นู่นนี่นั่นอันนี้อีนางก็ไปได้มานี่ ได้มากับพวกขนมปังพวกขนมปังอาหารเช้าของพ่อใหญ่อะ ท่อนหนึ่ง แล้วก็ขนมกินเล่นสองเนาะค่ะเนาะขนมปังกินเล่นนะ แล้วก็ผักนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งอีนางได้แบบโคตรคุ้มคุ้มแบบคุ้มมากๆเลยอีนางได้เนื้อแพะ เนื้อแพะที่ว่ามันกำลังจะเบิดอายุแล้วเขาเอามาลด เขาเอาเข้ามาลดประมาณ40%เขาแล้วเขายังขายบ่ได้เชื่อบ่ว่า ก้อนใหญ่เด้พี่น้องคันว่าซื้อสดนี่อยู่ประมาณ200-300โครน200-300โครนเด้อีนางไปซื้อในราคาแค่39โครนอยู่ในถุงสุ่มแล้วมื้อนั้นได้ของแบบว่าเยอะมากได้เต็มถุงจนล้นถุงเลยพี่น้อง อีนางก็เอามา พ่อใหญ่เพิ่นก็เอามาล้างแล้วก็มาหมักเกลือหมักพริกไทยแล้วก็เอามาย่างในเตาอบประมาณ40นาที โอ้แซ่บมากเลยพี่น้องแซ่บบ่มีกลิ่นบ่มีอิหยังแซ่บ เนาะค่ะเนาะ <coughs> มันมีค่ะมันมีบางแต่ว่ามันบ่ได้มีทุกซูเปอร์มาร์เก็ตดอกบางซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็บ่เฮ็ดน่ะนะพี่น้องนึกออกบ่ อืม อืม มื้ออื่นก็ตื่นไปโรงเรียนพี่น้อง ตื่นแต่ 6 โมง ขี้คร้าน <laughs> ได้อีหลีเด้อพี่น้อง มื้อนี้นั่งเรียนกดดันมากเลย แบบว่า มีหมู่เนี่ย มีหมู่ในห้องเรียนนั่งเรียนกันเนาะ อาจารย์ให้ฟัง ให้ฟัง ให้เบิ่งรอบเดียวแล้วอาจารย์ก็ถามเฮา พอเฮาตอบบ่ได้อะ มันเฮ็ดให้อีนางนี่รู้สึกว่ากดดัน รู้สึกอาย รู้สึกเครียด อีหลีเด้อ อายหมู่ อายหมู่ในห้อง มันเฮ็ดให้เฮานี่รู้สึกว่าด้อยค่า แล้วก็โง่ไปเลยแหละพี่น้อง แล้วพอเฮาตอบบ่ได้ เฮาอึกๆ คักๆ ช้ากว่าหมู่จั่งซี้ มันเหมือนว่ามันเฮ็ดให้อาจารย์น่ะรำคาญเฮาเด้ เนาะ บ่รู้ความรู้สึกอีนางเป็นแบบนี้เด้ เฮาสามารถบอกให้อาจารย์เนาะ ค่อยๆ สอนก็ได้ ช้าๆ แต่ว่าคือนึกบอกว่า ในห้องที่นั่งเรียนน่ะ มีแต่คนเก่งๆ คันว่า แล้วก็มีอีนางคนเดียวที่ช้า ที่บ่รู้เรื่อง แล้วก็คันว่าอีนางไปบอกอาจารย์แบบนั้น มันก็จะเฮ็ดให้อีนางเนี่ยรู้สึกว่าอีนางโง่จั่งซี้นะพี่น้อง อายหมู่ แต่ว่างาน แต่ว่าการบ้านน่ะ อีนางเฮ็ดส่งอาจารย์ทุกอย่าง ครบ แต่คันว่าจะมาให้เรียนแบบว่า ให้ฟังข่าว ให้เบิ่งรอบหนึ่ง ฟังรอบหนึ่ง แล้วก็ตอบคำถามจั่งซี้ นางเฮ็ดบ่ได้เลย <laughs> ตายเลย <laughs> กินแล้วแล้วพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวอีนางไปแต่งตัวแล้วก็ไปเดินทาง ไปซอยพ่อใหญ่กัน ตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง โอ้ย อากาศ เบิ่ง อีนางเบิ่งข้างนอก อากาศมันแบบว่านิ่งๆ อยู่เด้ แต่ว่ามันมีหิมะ แต่บ่รู้ว่าข้างนอกมันหนาว หนาวขนาดไหนเนาะ ไปค่ะ เดินทางไปกันพี่น้อง